Panuwit Sinmuk นี่ เดี๋ยวลอง ดิ ลอง
เอาตายตายตาย
เอาแล้วมือ โอเค พร้อมแล้วนะครับอ้าว ทีนี้คุณเซฟต่อไปสปริงหลัง สปริงหลังนะครับให้คุณเซฟ ไปอาจจะที่ บ่าเขาตรงนี้นะครับก็จะยัง โอเคเอามา slow motion ช้าๆก่อนไม่ ไอ้นั่นมันเป็นพื้นฐาน
เฮ้ยเชียร์เลย
ให้ ให้ม้วนหน้า ให้ม้วนหน้าดีๆก่อน จากที่เรานะครับ จากที่เรานะครับสปริงศีรษะคือเราใช้อะไร
หัว
หัวนะครับ อันนี้สปริงหลังปุ๊บลงมาช้าๆซ้ายนิดนะครับปุ๊บเก็บ ศีรษะไป นะครับ อย่างนี้สปริงหลังก็จะยัง แล้วก็เด้งดีดตัวขึ้น ก็จะยัง